โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กิจกรรมอัปเดตใหม่นะครับผม แต่จริงๆ เหมือนจะอัป patch เมื่อวานป่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปเล่นเกมแล้วก็เกมเด้งหลุดไปเพราะว่ามันอัป patch ด้วยแหละ คืออัป patch หรืออัปเดตเกมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้มีตัวละครเข้ามาใหม่ 2 ตัวนะครับ เป็นตู้ Limited Rate Up เนี่ยก็คือน้องอินามินะครับผม อันนี้อยู่ในกาชาเนาะนะครับ แล้วก็จะมีตัวแจกฟรี1ตัวก็คืออายาโตะเนาะ เราต้องเล่นกิจกรรมเพื่อหาเศษ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ คือเวลากิจกรรมเนี่ยวันที่ 28 นะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่ คือวันเริ่มคือวันนี้ <laughs> แต่กิจกรรมถึงวันไหน ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ อินามิเนี่ยอยู่ในตู้เนาะนะครับ แล้วเราก็สามารถทดลองเล่นเพื่อที่จะรับเพชรได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปอ่ะ ตู้กาชามันมาบ่อยจนผมเก็บของไม่ทันจริงๆว่ะ นะครับ ไม่รู้จะเก็บเพชรให้ทันยังไงเลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่ตู้ชื่อนะไอตัวเอโตจะไปผมก็สุ่มเล่นไปอีก2รอบนะครับ แล้วก็ไม่ได้นะครับ แถมยังมีตู้ของคานิกิตัวนี้อีกนะครับ ซึ่งผมอยากจะปลดสัก1ดาว แต่ก็รอเก็บตั๋วเอานะครับ เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ แล้วก็เราสามารถมารับเศษฟรีได้จากตรงนี้3เศษนะครับ หน้ากิจกรรมนะก็คือมันเขียนว่าสิทธิประโยชน์ CC ไม่ใช่ CC นะ CC ชอช้างกับซอโซ่นะครับผมตัวมันคล้ายๆกันนะผมอาจารย์ผิดด้วยนะครับเช็คอินนะครับผม คือมาเช็คอินได้ทั้งหมด 14 วันนะครับ ได้เศษทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย50 15 20 เศษนะครับ แล้วก็พวกตั๋ว อันนี้คืออะไรอ่ะข้าวต้มมัด <laughs> ฉายาล้ำลึก CC คืออะไรวะ อันนี้คือยังไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ตัวละครเร็วๆ ได้ตั๋วเยอะๆ ได้เพชรเยอะๆ แล้วก็ได้กรอบด้วยนะครับ ก็เติม ส่วนผมคงไม่เติมแหละนะครับ แล้วจะมีร้านแรกแพ็คฉลอง ล่าสมบัติ GC มีกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ กล่องเซอร์ไพรส์ผมเข้ามาท้าทายได้แล้วนะครับ มันก็จะได้ของตามนี้เนาะ คือกดท้าทายแล้วก็แค่ไปรับของขวัญนะครับ อ่ะ ท้าทายดูแล้วกันนะครับ ก็คือมีเวลา1นาทีในการกดของขวัญตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผมกิจกรรมแจกตัวละครฟรี1ตัว แล้วก็สุ่มกาชา1ตัวนะครับ ชาวบ้านชาวช่องเก็บไม่ทันกันทีเดียวนะครับ มาบ่อยจัดนะครับ แล้วผมก็แบบเป็นสายอดทนได้ไม่นานไง คือกะจะเก็บแหละ ไอ้มีตั๋วอยู่เว้ย มีประมาณ 21 ใบนะครับ ตั๋วลุงที่เอาไว้สุ่มตู้ limited อะมี 21 ใบนะครับ กะจะเก็บไว้สุ่มตู้หน้าแล้ว แต่แบบเอ้ย กูอยากได้เอโตะ1ดาวว่ะ สรุปสุ่มไปเรียบร้อยครับไม่ได้ <laughs> โอ้โห ก็เซ็งเลย SSR สักตัวก็ไม่ออกมา เข้าร่วมไม่ครบ 3 รอบนะครับ มันก็จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะนะครับ แล้วก็ภารกิจที่3เนี่ยคือรวบรวมเกมเดียว 4 อันของขวัญนะครับ ล่าสมบัติ CC เนี่ยเราหาตั๋วมาสุ่มนะครับ คือผมอยากได้อันนี้มาก คือใบไผ่เนี่ยเราสามารถรับได้ฟรีๆน่าจะวันละ1ชิ้นนะครับผม แล้วก็ถ้าใครรีบก็น่าจะต้องเติมแหละ ผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหนอีก อ่ะ ขอลองสุ่มสักทีหนึ่ง โอ้โหแล้วได้อันนี้ด้วยโอ้คือได้แล้วก็คือต้องสุ่มอีกนะครับว่าจะได้เท่าไหร่อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โห แล้วคือดูอันดับเป็นร้อยนะครับผมถ้าใครอยากจะได้ของพวกนี้ก็คือต้องเติมนะครับแล้วก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญไว้ แลกของเนาะนะครับเดี๋ยวนะร้านแรกมันมีปะวะไม่แน่ใจว่ามีไหมเพราะว่ามีถึงขั้นตอนที่5เลยนะครับอ่ะแลกก่อน น่าจะต้องแลกยาวๆอ่ะนะครับ โอเคหมด แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะคือมันไม่ได้ต้องเติมอย่างเดียวเนาะนะครับที่เหลือเนี่ยคือท้าทาย arena 3ครั้งนะครับแล้วก็เติมแล้วจะได้รับโอ้โหต้องเติมอีกเหรอ แล้วก็จะมีภารกิจฉลองนี่ แยกเซวาซี200นะครับ login 7วันผ่านดาววัสดุ40ครั้งอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับจะแจกเศษของอายาโตะมาให้นะครับตรงนี้ได้ทั้งหมด24เศษนะครับผมเฮ้ยมันใช้เป็นร้อยไม่ใช่เหรอวะคือมันจะครบหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับยังไม่ลองคำนวณดูเนาะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรม TC นะครับผมถ้าใครอยากจะได้อายาโตะตัวนี้ก็มาเล่นกิจกรรมนะครับคือผมมองหาตัวอื่นไม่เจอแล้วว่าจะเอาเศษจากไหนได้บ้างเอ้ยมันลดราคาเหรอ เดี๋ยวนะ 1,000 ได้5ใบ ซื้อดิรออะไรอ่ะ ซื้อดิอุ้ย ซื้อดิ ร้านสุ่มครับผมอันนี้คือเพิ่งเห็นเลยเนี่ยคือมันเพิ่งมีแหละ <laughs> เพิ่งเห็นก็คือมันเพิ่งมีแหละเติม39 บาทได้ของตรงนี้แล้วก็มันก็จะไปพ่วงกับกิจกรรม TC ด้วยนะครับข้างในแล้วก็จะสามารถรับเศษได้แต่นั่นแหละ ถ้าใครจะได้เร็วก็ต้องเติมมาเนาะนะครับส่วนผมก็น่าจะเก็บเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับอาจต้องใช้100เศษนะครับผมคือไม่รู้ว่าจะเก็บฟรีได้เท่าไหร่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวดูชาร์จความแรงดิ ชาร์จความแรงเฮ้ยอยู่ tier ที่เป็น S เฮ้ยน้องฮินามิคืออยู่ tier SSS เลยเหรอคะแนน 9.5 ครับผม อยู่ข้างหน้าเฮ้ยอยู่หน้าหลังมันไม่เกี่ยวหรือเปล่าวะแบบนี้ เพราะว่าคาเนกิ 9.9 นะครับน่าจะไม่เกี่ยวหรอมั้งแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมความแรงเนี่ย Triple S นะครับครอบคลุม Double S นะครับ PVE Double S Arena ที่เป็นเก่ง Arena เหรอแล้วก็ Arena Status Double S นะครับผมแล้วก็ต่อสู้ auto Triple S การโจมตี 13 ป้องกัน 7 HP 10 พลังลบ 8 นะครับแค่เก่งใน Arena ผมก็พอใจแล้วเพราะว่าผมชอบตัวที่เก่งใน Arena <laughs> อายโตะล่ะโอ้โหแถบล่าง Double S หมดเลยนะครับแถบบน Triple S นะครับผมแสดงว่า ไม่เก่งมากก็มันเป็นตัวแจกฟรีเนาะก็ก่อนจบคลิปนะครับผมยังไงค่อยว่ากันแล้วกันอะ สักหน่อย เอ้ย ม่วงมาเลยว่ะผมไม่ได้เปิดเสียงเกมด้วย ไหนดูซิ ดวงเราจะเป็นยังไงตอนไม่อัดคลิปในดวงนี้หุ้ยตัวแรกเลยเหรออ่ะเปิดเสียงฟังเสียงตัวที่2ไม่ใช่ตัวแรก อ้าวไม่ใช่ตัวที่2ตัวไหนวะเนี่ย <laughs> ขอเป็นเสียงผู้หญิงเด็กๆจบเลยฮินามิ
お前にもいつかわかる。
โอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้โห กูตาเดียวโอเค ไป เกลือ เฮ้ย มึง spoil ไปเนี่ย spoil ตัวละครไปเนี่ยเป็นตัว heal หรือเปล่าขอเช็คก่อนรอบแรกไม่เห็นอะไรเลยนะครับตัดทิ้งไป ตีเป้าเดี่ยว เอ้ย ตัวนี้ไอตัวที่มันไม่มีหาง คือ มันมีเปิด buff ด้วยเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเอโตเลยเมื่อกี้แบบ ขึ้นรัวๆเลย HP เห็นแค่คำว่า HP แต่ว่าเห็นสถานะมันขึ้นรัวๆเลยเว้ยเมื่อกี้เนี่ยเอโตตกงานหรือเปล่าแบบนี้เดี๋ยวนะมันเขียนว่าลบเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดของไฟลอยทั้งหมดนะครับและมอบเอฟเฟกต์เพิ่มค่าพื้นฐานความสามารถพื้นฐาน 8% ให้กับไฟลอยทั้งหมดเฮ้ย แล้วถ้าเวล2ล่ะ เวล2ไปกี่เปอร์เซ็นต์ 8% แต่2รอบแทน อ๋อ ไหนดูซิปึ๊บ เนี่ยมันขึ้นรัวๆเลยผมอ่านไม่ทันเห็นปะ แล้วน้องฮิรามิไอตัวที่มีหางงอกเนี่ย มันเก่งไงวะ ตี อุ้ยมันตีเป้าเดี่ยว ตีเป้าเดี่ยวแรงหรือเปล่าคือเป็นตัว damage ป่ะวะตัวเนี้ยขอดูคร่าวๆได้ไหม ขอดูที่เวล3เลยจะมอบลางสังหรณ์แก่ตัวเองภายใน2รอบหลังจากนั้นสร้าง 420% ของ damage เจาะแก่ฝ่ายศัตรู ลางสังหรณ์คือเมื่อตัวละครอันเทคุไฟเราโจมตีจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม HP สูงสุดแก่ฝ่ายเราทั้งหมด 3% ภายใน1รอบซ้อนทับได้3ชั้นเอฟเฟกต์เจาะคือ damage ครั้งนี้จะมองข้ามการป้องกันของเป้าหมาย oh my god เป็นตัว damage เป็นตัวตีว่ะ ไม่ได้ heal แล้วนะ คือเมื่อต่อสู้หากบนสนามไฟเราทั้งหมดคือตัวละครอันเทคุจะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับเอฟเฟกต์ อธิษฐานพรเอฟเฟกต์อธิษฐานพรคือการโจมตีเพิ่มขึ้น 10% pen rate เพิ่มขึ้น 10% ตัวเองได้รับเอฟเฟกต์ buff ทุก 1 อัน buff ทุก 1 อันนะ HP สูงสุดการป้องกันเพิ่มขึ้น 1.5% เพิ่มขึ้นมากสุดถึง 9% เมื่อเอฟเฟกต์ buff ตัวเองถึง 5 อันขึ้นไปค่าความสามารถทั้งหมดของตัวเองจะเพิ่มขึ้น 8% เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเลยอ่ะ นี่กูต้องส่งไม่ได้แล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะดีแค่รู้สึกนะครับคือคาเนกิกูรู้สึกว่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าไปเล่นจริงแล้วแบบง่อยๆยังไงก็ไม่รู้นะครับอาจจะต้องปลดดาวเพิ่มนะครับโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีการสุ่มกาชาแล้วก็อย่าลืมไปเก็บเศษชิปของอายาโตะกันเนาะนะครับไม่รู้ฟรีหรือเปล่าด้วยนะครับมั่วไปแล้ว